ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมในมังงะเรื่องข้านี่แหละจักรพรรดิปีศาจตอนที่ 68 นะครับ และเช่นเคยถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เอาละพร้อมแล้วก็ไปเริ่มรับชมกันเลยครับ บังอาจมากนะเจ้าผีร้ายข้าจะเผยธาตุแท้ของแกเองตตุก
ข้าเป็นประโยชน์กับนายท่านบ้างหรือไม่เพคะ
ขอบใจสำหรับความวุ่นวาย ต้องขอบคุณพลังงานจากเหล่าวิญญาณเจ้าเสน่ห์พวกนี้ เราถึงได้เข้าถึงระดับแรกของดัชนีกระบี่บุปผาได้รวดเร็วขนาดนี้ หากเราเข้าถึงระดับ2เมื่อไหร่เราก็จะสู้กับพวกภูตผีได้ง่ายขึ้น แต่เราจะรีบฆ่าพวกมันไม่ได้ ต้องคอยเก็บแต้มกำเนิดจาก live stream ด้วย
ไม่มีวันแต่มันก็แค่สิ่งมีชีวิตกระจายลอยก้อยต่ำ
ว้าว คนดูไลค์เกินล้านแล้วค่ะ มีหน้าถึงใช้เงินไปเยอะกับการโปรโมท ถึงขั้นว่าติดต่อจอยักษ์ของศูนย์ธุรกิจเสียช่วยไป
เขาบินสูงขนาดนั้นได้ไง เขากระโดดไปมาแล้วต่อยอากาศทำไม น่ะ
Special Effect เหรอ หรือมีสลิง
ทำไมนายไม่ไปเดบิวต์อ่ะ ฉันจะสมัครเป็นแฟนตัวยงเลย
ใครเข้าสวน Special Effect กัน ฉันมาเพื่อเลียนหน้าสวยๆของนาย นายนี่แค่มาโชว์หน้าหล่อๆผ่านไลฟ์แค่นั้นไม่ใช่หรือไง
เขากำลังดึงดูดความสนใจให้ตัวเองอยู่เลยไง เฮ้อ พวกคนรวยเนี่ยมีแต่ความคิดเห่ย
ท่านผู้มีพระคุณ live stream กำลังไปได้ด้วยดีเลยค่ะ
ๆยอดเยี่ยม ทำต่อไป ได้รับแต้มกำเนิดความเคารพ 0.00001 แต้ม เหลียวฉิง ได้รับแต้มกำเนิดความโกรธ 0.0001 แต้ม ได้รับแต้มกำเนิด ความริษยา 0.0001 แต้ม ชูหยาง ได้รับแต้มกำเนิดกลัว 0.00001 แต้ม เต็งหมิง ได้รับแต้มกำเนิดความโลภ 0.0001 แต้ม ได้รับแต้มกำเนิดความเกลียดชัง 0.0001 แต้ม มีทั้งคนที่ขัดขวางและสนับสนุน live stream ของเรา แต่ในเมื่อยังไงเราก็เอาชื่อเสียงไปไม่ได้ อารมณ์ไหนที่ให้แต้มกับเราเราก็ยินดีทั้งนั้น เสร็จข้าละเจ้าวิญญาณร้าย พักคลุม ยิ่งใช้ท่าเยอะก็ยิ่งดีกับการเก็บแต้ม
ปรมาจารย์เสี่ยหยานได้เล็กใช้ผ้าคลุมแห่งโชคชะตาแล้วค่ะ ท้องฟ้ามืดมิดจักรวาลพลิกผัน
นี่เป็นตัวอย่างหนังงั้นเหรอ special effect แจ่มมาก ไม่ มันคือไลฟ์สดบ้านผีสิงไม่ใช่เหรอ
นานี้ ว่าไงนะจริงเด้
ว่าไงนะ
ท่านปรมาจารย์เสี่ยหยานโจมตีด้วยดัชนีดาบ เข้าเบ้า เข้าตีวิญญาณเข้ากลางเป้าเลย สวยงามมากเลยค่ะ น่าเสียดายที่ท่านผู้ชมทั้งหลายไม่สามารถมองเห็นวิญญาณร้ายตัวนี้ได้ ยังไงก็ตามโปรดรับชมท่านเสี่ยหยานผู้ยิ่งใหญ่ต่อไป อย่าให้ขาดเลยนะคะ เขาชนะชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ เอ๊ะ เพจประหลาดนี้มาจากไหนนะ
ขออภัยครับ live stream ได้จบลงแล้ว โปรดติดตามช่องหมอผีเสียสารหัวสำหรับ live stream ครั้งต่อไปด้วยนะครับ
อยู่ดีๆไอ้นี่ก็เต้นขึ้นมาจากไหนไม่รู้ตอนสุดท้าย ตลกจัง แต่มันน่าสนใจดีนะ แถมคนไลค์ก็หล่อมากด้วย
แบบจำลองชีวิตเสมือนจริงงั้นเหรอ <laughs> สั่งเลย ที่พำนักเก่าของหลินเฟิง
เจ้ามนุษย์แสนชั่วร้าย ท่านผีองค์ราชาจะตื่นขึ้นมาเร็วๆนี้ แล้วเปลี่ยนโลกใบนี้ให้เป็นวงกลม ที่เต็มไปด้วยวิญญาณอาฆาตร้าย ที่แม้แต่เจ้าก็ไม่อาจหลบหนีได้คอยดู
โอ้ แสดงว่าท่านผีแม่ทัพก็เกี่ยวข้องกับผีองค์ราชาจริงๆสินะ งั้นบอกฉันหน่อยสิว่าเขาซ่อนตัวอยู่ที่ไหนแล้วจะตื่นเมื่อไหร่
ถ้าเจ้าอยากรู้นักละก็ ตายแล้วกลายเป็นผีสิ
ชิไร้ประโยชน์ นึกว่าจะได้ข้อมูลมามากกว่านี้ แต่จากสิ่งที่มันพูด ก็บอกได้ว่าคงใช้เวลาอีกสักพักกว่าหลินเฟิงจะตื่นขึ้นมา เพราะงั้นก็ยังพอมีเวลาให้เก็บแต้มกำเนิดอยู่
ท่านเสี่ยหยานให้ข้าช่วยเช็ดเหงื่อนะคะ อยู่นิ่งๆค่ะ เปิ้ลตรงนี้ค่ะ
โอ้ ขอบใจ
น้องฟ้าเป็นผีที่ชวนลุ่มหลงจริงๆเลย หล่อนอ่อนโยนแล้วก็ว่าง่ายมาก หมอที่จะเรียกว่าผีนางรับใช้มากกว่านะ อนิจจัง น้องฟ้ายังเด็กยังไม่มีโอกาสได้เรียนรู้บทเรียนชีวิตผีมากเท่าไหร่ ถ้าเจ้าอยากให้ผู้ชายเชื่อฟังแล้วก็ แค่พูดว่าข้าจะขยี้เจ้าจนแห้งเลย
ผลพันธุ์จากการตอบรับที่ดี เราสามารถสร้างโลกของตัวเองขึ้นมาได้ในวงการ live stream แถมปริมาณแต้มกำเนิดที่ได้มาก็น่าพึงพอใจด้วย อย่างที่บอกฉันไม่ได้ขาดแคลนเงิน ใครบริจาคให้ฉันก็สนใจคนนั้น ตราบใดที่ทุกคน happy ดี ผู้ช่วยของฉันจะสุ่มชื่อคนดูมา100ชื่อ แล้วแจกซองแดงยัดใส่10,000ให้ ยิ่งชื่อเสียงของเรากระฉ่อน ก็ยิ่งมีหมอผีจากเมืองต่างๆ เว้นไว้เข้ามาขอสัมภาษณ์ หลังจากที่เราแสดงอภินิหารกระบวนท่าต่างๆ พวกเขาก็ยิ่งชื่นชมและขอตัวเป็นศิษย์ แต่พวกเขาไม่ได้มีข้อแลกเปลี่ยนที่น่าสนใจมากพอ เพราะงั้นเราก็เลยปฏิเสธไปโดยปริยาย เลเวลระดับ 2 ชื่อเซี่ยหยาน ระดับวิชาและเริ่มขั้นที่ 3 แต้มกำเนิด 424.48611 วิชาที่ถนัดดัชนีกระบี่บุปผาเลเวลปัจจุบันระดับ 2 เรากลับมามีแต้มกำเนิดเกิน 400 แล้ว แง่ละ การเก็บแต้มมันทำได้ไม่ยากในโลกสมัยใหม่ เราจะได้อัปเกรดดัชนีดาบบุปผาเป็นระดับ 3 สักที ฟ้า ต้มคกใส่ขิงให้ฉันหน่อย แล้วมานวดไหล่ให้ฉันด้วย
น้องฟ้ากับเมงเหมิงไปช้อปปิ้งในเมืองค่ะ พวกเราก็อยู่นี่ทำไมเรียกแต่น้องฟ้าล่ะคะ ข้าทำให้ได้มากกว่าแค่นวดไหล่นะคะ
อุ้ย รู้สึกเหมือนเราจะติดเรียกแต่สีฟ้าแฮะ เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย ใครใช้ให้นางเรียกง่ายที่สุดกันล่ะ
สีฟ้า เจ้าชอบไปวนเวียนรอบๆผู้มีพระคุณไม่ใช่เหรอ ทำไมมาตามติดข้าล่ะ เพราะว่าท่านพี่เมงหมิงเป็นคนซื้อของที่ไม่ได้เรื่อง ข้าน่ารู้เป็นอย่างดีว่าท่านเสี่ยหยานชอบกินอะไร ใส่กางเกงในยี่ห้ออะไรเอ้ย แม้ว่าจะไม่มีการเทียบกันระหว่างอายุของมนุษย์และวิญญาณ แต่การถูกเรียกว่าท่านพี่จากผีสาวอายุเกือบ100 ปี มันก็แปลกๆนะ ฟิว ยันกันผี ไม่นะ น้องฟ้าหนีไป นั่นมันพวกนักล่าผี แล้วท่านพี่ล่ะ ไป
ผีในบ่อน้ำยังไม่เกิดใหม่ และนอกจากดัชนีดาบบุปผา เราก็ยังไม่มีวิชาอะไรจะอัปเกรดอีก งั้นเราก็ควรจะฝึกหมัดเทพเจ้าที่เรียนมาเพิ่ม ถึงจะไม่มีอะไรให้ฝึกมากนัก แต่ก็ยังดูดีกว่าหมัดมวยได้ จะได้มีท่าใบโชว์เพิ่มใน live stream จะได้ดึงดูดคนดูมากขึ้น ชิ นี่เราต้องลงทุนขนาดไหนเนี่ยเพื่อจะเก็บแต้มกำเนิด ที่จริงแค่ไปป่วนในไลฟ์ก็เก็บแต้มกำเนิดได้แล้ว แต่โลกนี้ทำให้เรารู้สึกคุ้นเคย เหมือนอยู่ในโลกจริงๆของเรา เพราะงั้นเราเลยอยากจะรักษาภาพลักษณ์หน่อย
ท่านเสี่ยหยานช่วยด้วย ช่วยเมงหมิงด้วย
เกิดอะไรขึ้น
ตอนกำลังกลับพวกเราเจอกับพวกหมอผีเข้า แล้วท่านพี่เพื่อที่จะปกป้องข้า ท่านพี่เลยโดนจับตัวไป
หืม แล้วใครหน้าไหนมันกล้ามายุ่งกับคนและผีของฉัน สีฟ้าช่วยนำทางไปทีได้ไหม
ได้ค่ะ ไอ้พวกสวะปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ เจ้าพังรถข้ารู้ไหมราคาเท่าไหร่ ข้ามีสหายที่แข็งแกร่ง ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับข้า เขาไม่ปล่อยพวกเจ้าไว้แน่ ข้าคงยื้อไว้ได้อีกไม่นาน ทำไมผู้มีพระคุณยังไม่มาอีกเนี่ย ขออย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นกับน้องฟ้าเลยนะ
วิญญาณผู้พิทักษ์เหมยหลิง ครอบครัวหมอผีที่มีชื่อเสียง ลูกชายที่ถูกต้องตามกฎหมายของตระกูลอิง อิงจุน
กับอีกแค่หมอผีกระจอกกับผีสาวไร้พิษภัย พวกเจ้าก็ยังจับพร้อมกันไม่ได้ ถึงได้ปล่อยให้มันเล็ดลอดไป
ข้าน้อยขออภัยครับท่าน แต่อย่างน้อยท่านก็ยังใช้ผู้หญิงคนนี้เพื่อกดดันให้ชายสกุลเซี่ยคนนั้น ยอมแลกวิทยายุทธมาก็ได้นะขอรับ หมอผีที่ไม่มีใครรู้หัวนอนปลายเท้า กลับได้ครอบครองวิทยายุทธลับ และจัดการกับวิญญาณร้ายได้ ช่างเป็นพรสวรรค์ที่สูญเปล่า ถ้าหมอนั้นยอมให้มาแต่ตัวดีข้าก็จะแค่ทำให้ฝึกฝนต่อไปอีกไม่ได้ แต่ถ้าขัดขืนข้าก็จะให้ลิ้มรสชาติตระกูลอิงสักหน่อย
ตระกูลอิง ตระกูลอิงที่ได้รับการสืบทอดมากกว่า1,000 ปี
ถ้าเจ้าเคยได้ยินมาบ้าง ก็คงรู้สินะว่าตระกูลข้าทรงเกียรติขนาดไหนจากตระกูลหมอผีทั้งหมด พอได้มองใกล้ๆเจ้าก็ใช้ได้เลยนะ หน้าเจ้าหุ่นเจ้านับว่าเป็นสเปคข้าเลย โดยเฉพาะความบริสุทธิ์ผุดผ่องของเจ้า ชายสกุลเสียผู้นั้นเคยได้สัมผัสเจ้าหรือยัง หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าหมอนั้นไร้น้ำยา <laughs> ข้าจะให้โอกาสเจ้าได้เป็นเด็กดีในตอนที่ข้าได้วิทยายุทธมาจากชายเสี้ยนั้นแล้ว ข้าจะให้เจ้ามาเป็นสนม
ตระกูลที่มีชื่อเสียงเก่าแก่นับพันปีนี่มันยิ่งใหญ่สุดๆไปเลยสินะ ดีแต่พูดว่าจะให้นู่นให้นี่ อย่างกับใครขอนั่นแหละ อีกอย่างข้าเห็นหน้าเจ้าข้าก็จะสำลอกแล้ว ให้ไปเป็นสนมเจ้างั้นเหรอ ฟันไปเถอะ
น้อยแน่หยาบคายนางแพทย์สยาไม่ลิงใช้เวทของเจ้าเดี๋ยวนี้ ปลุกความราคาอยากกระสันของหล่อนซะ ข้าจะทำให้หล่อนคลานมาอ้อนวอนแทบเท้าข้าเลยคอยดู
เจ้ามันละอยากไอที่สุด ข้าทนไม่ไหวแล้ว ทำยังไงดี ทำไงดี
และทันใดนั้น นี่มัน เจ้าเองหรือที่ข่มเหงสีฟ้าแล้วจับไปเมงหมิงไป ใครน่ะโผล่ออกมา เหมยหลิงคมของข้าด้วย ชวิง เหมยหลิงเป็นไปไม่ได้ ใครจะไปแข็งแกร่งถึงขนาดจัดการกับวิญญาณผู้พิทักษ์ของข้าในพริบตาแบบนี้ ได้ข่าวว่าเจ้าบอกว่าข้าไร้น้ำยางั้นหรือ ตื่มไปแค่ไหนถึงได้เละตุ้มเป๊ะแบบนี้
เจ้าคือชายสกุลเซียงั้นหรือ เจ้าจะฆ่าข้าไม่ได้นะ ข้าคือคนของตระกูลอิน
สหายนั่นไม่ใช่วิธีร้องขอชีวิตนะ การที่แกยะโสโอหังขนาดนี้ แถมยังไม่รู้ชื่อเต็มฉัน แกคงไม่คิดว่าฉันจะไว้ชีวิตแกหรอกใช่ไหม
ท่านผู้มีพระคุณ ข้าไม่ได้ทันห้ามท่าน ท่านฆ่าเขาทำไมกัน เขาคือคนของตระกูลอิง ไร้ซึ่งคุณธรรมและจริยธรรมที่เข้าข้างแค่ผู้พ้องเท่านั้น แม้พวกเขาจะผิดเต็มๆ แต่การที่ท่านฆ่าเขาแบบนั้น ตระกูลอิงไม่ปล่อยท่านไว้แน่
งั้นฉันก็แค่จัดการให้หมดทั้งตระกูลซะ บดขยี้กระดูกทุกชิ้นให้เป็นเถ้าถ่าน แค่นี้ก็ไม่มีใครรู้แล้วจริงไหม อีกอย่างนั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือถ้าฉันไม่ฆ่าเขา เขาก็จะไม่หยุดหลังความฉันสักทีสิ เธอติดตามฉันมานานขนาดนี้ แล้วยังกลัวที่จะมีปัญหาอยู่อีกเหรอ
แว้
มันเรียกว่าวิชาลับมารสวรรค์ และเธอจะเป็นผู้สืบทอดมันไปเมงหมิง
วิชาลับมารสวรรค์